จี๊ดจี๊ดจี๊ดนกกระจิบบินมา จ๊าบจ๊าบจ๊าบนกกระจาบบินมา จี๊ดจี๊ดจี๊ดฉันชื่อนกกระจิบ จ๊าบจ๊าบจ๊าบฉันชื่อนกกระจาบ จี๊ดจี๊ดจี๊ดนกกระจิบบินไป จ๊าบจ๊าบจ๊าบนกกระจาบบินไปบินไปหมดเลย กิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องชุมชนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องชุมชนของเรากันก่อนเลยค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องชุมชนของเรานะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ชุมชนของเรา ก่อนที่เราจะไปเรื่องชุมชนเรียนเรื่องชุมชนของเรานั้น คุณครูจะพาเด็กๆไปท่องคำคล้องจองชุมชนของเรากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆฟังคุณครู ท่องคำคล้องจองก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอบที่สองให้เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว คำคล้องจองชุมชนของเรา เราไปโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินผ่าน โรงพยาบาลและวัด คุณแม่ไปตลาด สะอาดยิ่งนัก หนูหนูรู้จัก ชุมชนไหมเอ่ย ทีนี้ให้เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง ชุมชนของเรา เราไปโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินผ่าน โรงพยาบาลและวัด คุณแม่ไปตลาด สะอาดยิ่งนัก หนูหนูรู้จัก ชุมชนไหมเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าในคำคล้องจองชุมชนของเรานั้นมีสถานที่อะไรบ้าง ถูกต้องแล้วค่ะอ่าจะมีโรงเรียน มีอะไรคะ มีโรงพยาบาล มีวัด และก็มีตลาดนั่นเองนะคะ ในชุมชนของเราจะมีสถานที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล บ้านวัด หรือว่าสถานีตำรวจนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับชุมชนของเราว่าเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับชุมชนของเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ่ะเรื่องที่หนึ่งที่เด็กๆจะได้เรียนนั้นก็คือเรื่อง สถานที่ใกล้เคียงโรงเรียน เรื่องที่สอง เรื่อง ความสำคัญของสถานที่ ในชุมชนนะคะ เรื่องที่สามก็คือ การช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในชุมชนของเรา เรื่องที่สี่ก็คือเรื่อง การปฏิบัติต่อชุมชนของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปเรื่องที่ห้าที่เด็กๆจะได้เรียนนั้นก็คือเรื่อง การมีส่วนร่วมในชุมชนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องอ่าเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ เด็กเรื่องสถานที่ใกล้เคียงโรงเรียนของเรานะคะ ว่ามีสถานที่อะไรบ้าง สถานที่แรก รูปนี้คือรูปของอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คือ โรงพยาบาลนั่นเอง โรงพยาบาลมีไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ รักษาคนป่วย คนไหนไม่สบายก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลได้ใช่ไหมคะ ต่อไป สถานที่นี้คือ ถูกต้องแล้วค่ะ คือวัดนั่นเอง วัด ก็คือเป็นสถานที่ที่เราไปทำบุญตักบาตรนั่นเองนะคะ ต่อไป สถานที่นี้คือ ถูกต้องแล้วค่ะ คือสถานีตำ อ่าสถานีตำรวจนั่นเองนะคะ มีไว้จับโจรผู้ร้ายนะคะ ต่อไปสถานที่ตรงนี้คือ บ้านของเด็กๆนั่นเองนะคะ บ้านของเด็กๆก็จะอยู่ใกล้เคียงบริเวณโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ ต่อไป สถานที่นี้คืออะไรคะ ตลาดถูกต้องแล้วค่ะ ตลาดก็อาจจะอยู่ใกล้เคียงบริเวณโรงเรียนของเอ่ยบริเวณใกล้เคียงบริเวณโรงเรียนของเด็กๆนะคะ เรื่องต่อไปที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นั้นก็คือเรื่อง ความสำคัญของสถานที่ เรารู้จักสถานที่ไปแล้วว่ามีสถานที่อะไรบ้างที่อยู่ใกล้เคียงโรงเรียนของเราหรืออยู่ในชุมชนของเรานะคะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องความสำคัญของสถานที่กันก่อนเลย อ่าเด็กๆเห็นไหมคะว่าสถานที่นี้คือ วัดนั่นเอง วัดมีความสำคัญยังไงคะเด็กๆ สถานที่นี้ก็คือทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถไปทำบุญตักบาตรร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ในวันพระใช่ไหมคะ ต่อไป ความสำคัญของสถานที่นี้สถานที่นี้คือคือบ้านนั่นเองนะคะบ้านมีความสำคัญยังไงคะเด็กๆบ้านมีความสำคัญก็คือเป็นสถานที่ที่อยู่อาศัยของเรานั่นเองเรากลับจากโรงเรียนหรือคุณพ่อคุณแม่กลับมาจากที่ทำงานก็มาอาศัยหรือมาพักอาศัยมาพักผ่อนอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะต่อไป โรงเรียน โรงเรียนเป็นสถานที่ อ่าโรงเรียนเป็นสถานที่ที่เด็กๆต้องไปเรียนหนังสือนะคะโรงเรียนเป็นสถานที่ที่สอนหนังสือให้กับเด็กๆนั่นเอง ต่อไปสถานที่ต่อไปคือตลาดตลาดมีไว้ทำอะไรคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะตลาดมีไว้ให้เราไปซื้อของอย่างเช่นไปซื้อผักผลไม้ไปซื้อกับข้าวไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้ออาหารไปซื้อสิ่งของต่างๆที่เราอยากซื้อนะคะตลาดก็จะมีอยู่ในบริเวณชุมชนของเรานั่นเอง ต่อไปสถานที่นี้คือ สถานีตำรวจเห็นไหมคะว่าสถานีตำรวจเขามีความสำคัญยังไงคะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะสถานีตำรวจเขามีไว้จับโจรผู้ร้ายใช่ไหมคะ ต่อไปสถานที่นี้คือเด็กๆเห็นกากบาทเด็กๆต้องรู้จักก็คือสถานที่ โรงพยาบาลนั่นเอง ถูกต้องแล้วค่ะโรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่ รักษาคนป่วยถ้าเด็กๆไม่สบายคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายอ่าก็ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาใช่ไหมคะ อ่า เรื่องต่อไปที่เด็กๆจะได้เรียนนั้นก็คือเรื่อง ในชุมชนของเรานั้น มีสถานที่ต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วเพราะฉะนั้นการช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในชุมชนของเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเวลาทิ้งขยะก็ต้องทิ้งให้ถูกที่แล้วก็คัดแยกประเภทของขยะด้วยนะคะเด็กๆอย่างเช่นรูปนี้เห็นไหมคะเวลาทิ้งขยะอ่าก็ต้องทิ้งขยะให้ถูกประเภทของขยะแต่ละประเภทนะคะเวลาเทศบาลหรือว่าคนที่มาเก็บขยะเขาก็จะได้เก็บได้ง่ายขึ้นนะคะและขยะแต่ละประเภทก็จะไปอยู่ในถังขยะของใครอ่าของของขยะประเภทนั้นๆนะคะ ต่อไป การปฏิบัติตนต่อชุมชน อ่ะเด็กๆดูภาพนี้เขาทำอะไรกันคะ อ่าเขาช่วยกันปลูกต้นไม้จะสังเกตเห็นว่ามีเด็กมีผู้ใหญ่นะคะอ่าช่วยกันปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่ขึ้นนะคะทำให้อากาศเนี่ยในชุมชนของเราเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นนะคะ ทำให้ร่มรื่นด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไป การปฏิบัติตนต่อชุมชนเนี่ยก็คือรูปนี้เขากำลังทำอะไรนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เขากำลังช่วยกันเก็บขยะกวาดใบไม้ต่างๆในชุมชนของเรา เพื่อจะทำให้ชุมชนของเรานั้นสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไป เด็กๆดูรูปนี้ รูปนี้ก็คือ อ่าสังเกตเห็นไหมคะ ก็คือทะเลนั่นเอง ทะเลเป็นที่สาธารณะ ใช่ไหมคะ เด็กๆเวลาเด็กๆไปทะเลเด็กๆทิ้งขยะลงลงทะเลได้ไหมคะ ทิ้งขยะลงบริเวณทะเลได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเห็นขยะหรืออ่า เห็นคนทิ้งขยะนะคะ เด็กๆก็ก็ไม่ควรทิ้งขยะลงบริเวณที่สาธารณะ แล้วก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของ สถานที่สาธารณะเพราะเป็นสถานที่ที่เด็กๆต้องใช้ร่วมกันนะคะ ต่อไป อ่ะเด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้เป็นภาพ แม่น้ำลำคลองที่เน่าเสีย เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีขยะเต็มไปหมดเลย แล้วน้ำก็มีสีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีสีดำ ถ้าน้ำมีสีดำแสดงว่าน้ำในแม่น้ำลำคลองต้องสกปรกหรือสะอาด สกปรกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาเวลาเด็กๆมีขยะหรือว่า เด็กๆจะต้องทิ้งขยะเด็กๆต้องต้องทิ้งขยะลงที่ไหนคะ ลงถังขยะนั่นเอง ทิ้งทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ จะทำให้แม่น้ำสกปรกนั่นเองนะคะ ปลาก็จะอาศัยอยู่ไม่ได้นะคะ ถ้าน้ำดำอย่างนี้ ต่อไปเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าเด็กคนนี้กำลังทำอะไร อ่าเด็กๆเด็กคนนี้กำลังวาดแล้วก็ขีดเขียนลงบนกำแพงที่เป็นที่สาธารณะอย่างเช่นวัด นะคะ หรือว่าตรงกำแพงที่เป็นที่สาธารณะอย่างเช่นโรงเรียนอย่างเงี้ยเด็กๆขีดเขียนลงบนกำแพงโรงเรียนหรือว่าที่วัดได้ไหมคะ ไม่เลยนะคะอ่าเพราะจะทำให้สถานที่นั้นๆน่ะไม่น่ามองนะคะ แล้วก็ดูสกปรกด้วยนะคะ อ่ะต่อไป การมีส่วนร่วมในชุมชน เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าเนี่ยในชุมชนของเด็กๆอาจจะมีที่ทำการสหกรณ์ชุมชนนะคะ มีขายสินค้าแลกเปลี่ยนสินค้ากันภายในชุมชน แล้วก็มีร้านค้าสมาชิกสหกรณ์ในชุมชนนะคะ เพื่ออ่าอ่าสมาชิกในชุมชนของเราสามารถเอาสินค้ามาแลกเปลี่ยนหรือขายสินค้าในชุมชนของเราได้นะคะ ต่อไป ร้านค้าชุมชน คุณพ่อคุณแม่อาจจะ มีฝีมือในการทำ ทำงานศิลปะหรือว่า ทำแจกันทำอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอามาขายกันในชุมชนนะคะ เพื่อให้ชุมชนของเราเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีสินค้า โอท็อปนะคะ แล้วก็เอามาขายให้นักท่องเที่ยวนะคะ เงินของเราก็จะได้หมุนเวียนเข้ามาในชุมชนของเรานั่นเองนะคะ การร่วมประเพณีต่างๆก็เป็นเป็น สิ่งที่นักเรียนสามารถไปร่วมกับชุมชนได้อย่างเช่นประเพณีการ สงกรานต์กฐินหรือว่าวันลอยกระทงเด็กๆก็สามารถไปร่วมกับชุมชนได้นะคะแล้วดูรูปนี้เป็นรูปที่ผู้ปกครองและเด็กๆทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชนก็คือช่วยกันดูแลรักษานะคะความสะอาดนะคะในชุมชนของเรานั่นเองนะคะ ต่อไป อ่ะเรื่องชุมชนของเรานั้นก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะคุณครูแววมีกิจกรรมให้กับนักเรียนนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปและระบายสีสถานที่ต่างๆในชุมชนของนักเรียนเองนะคะว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ให้เด็กๆวาดรูปอพอเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งมาให้เพื่อนๆดูในกลุ่มในรายกลุ่มของห้องเรียนของเรานะคะ กิจกรรมวันนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูฝากไว้ด้วยว่าชุมชนของเรานั้นเป็นสถานที่ที่เราใช้ร่วมกันเราอยู่อาศัยร่วมกันนะคะเด็กๆก็ควรช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะของชุมชนของเราด้วยนะคะวันนี้คุณครูแววก็ ลาเด็กๆไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าหรือกิจกรรมหน้านะคะคุณครูแววไปแล้วนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย